สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า จากที่เคยใช้เน็ต dial-up ต่อติดติดดับดับๆกันอยู่เนี่ยทำไมอยู่ๆอินเทอร์เน็ตบ้านเราถึงได้เร็วติดอันดับโลกไปได้ วันนี้เราจะมาย้อนรอยเส้นทางที่ไม่ธรรมดานี้กันครับว่า เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นได้ยังไง มาหาคำตอบไปพร้อมกันเลย
คือเรื่องจริงเลยนะครับ อินเทอร์เน็ตบ้านของไทยเราเนี่ยเคยพุ่งไปถึงอันดับ 4 ของโลกมาแล้ว นี่เป็นข้อมูลจาก Ookla เมื่อปลายปี 2565 นะครับ คือถ้าไปบอกใครในยุค 90 ว่าเน็ตไทยจะเร็วเบอร์นี้ คงไม่มีใครเชื่อแน่ ๆ มันน่าทึ่งมากเลยใช่ไหมล่ะครับ คำถามก็คือ แล้วเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงกัน อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เราก้าวกระโดดมาได้ไกลขนาดนี้ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นจริง ๆ ก้าวแรกสุดของอินเทอร์เน็ตในบ้านเราเลยครับ ครับ ย้อนกลับไปในยุคแรกเริ่มเลยนะ สมัยนั้นน่ะอินเทอร์เน็ตไม่ใช่ของสำหรับทุกคนนะครับ มันเป็นเครื่องมือสุดล้ำที่ใช้กันเฉพาะกลุ่มมากๆ ก็คือในแวดวงวิชาการ ในรั้วมหาวิทยาลัยเท่านั้นเอง ก่อนจะไปต่อ เราต้องเข้าใจเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจของอินเทอร์เน็ตกันก่อนนะครับ มันเรียกว่า Packet Switching พูดง่ายๆก็คือ แทนที่เราจะส่งไฟล์หนังทั้งเรื่องไปในท่อเดียวใหญ่ ๆ เทคโนโลยีนี้จะหั่นไฟล์หนังออกเป็นชิ้นเล็ก ๆ เป็นแพ็กเกจนับพันนับหมื่นชิ้น แล้วก็ส่งกระจายกันไปคนละเส้นทาง พอไปถึงปลายทางปุ๊บ มันก็จะประกอบร่างกลับมาเป็นไฟล์เดิม วิธีนี้แหละครับ ที่ทำให้การส่งข้อมูลมันทั้งเร็วทั้งมีประสิทธิภาพ พอมองย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ย จะเห็นเลยว่าอินเทอร์เน็ตบ้านเราเริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไปจริง ๆ ปี 2530 คือครั้งแรกสุดเลย ที่มสงขลานครินทร์เชื่อมต่อกับออสเตรเลียได้ผ่านสายโทรศัพท์ ความเร็วไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ช้ามาก จากนั้นอีก 5 ปีต่อมา ก็เกิดเป็นเครือข่ายไทยสาร ที่เชื่อมมหาวิทยาลัย 6 แห่งเข้าด้วยกัน หลักๆ ก็เพื่อส่งอีเมลหากันนั่นแหละครับ จะเห็นว่าทั้งหมดนี้ยังอยู่ในโลกของนักวิชาการล้วนๆเลย แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ ในปี 2538 นี่คือปีที่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ เป็นปีที่อินเทอร์เน็ตกระโดดออกจากรั้วมหาวิทยาลัย มาสู่โลกของคนทั่วไปเป็นครั้งแรก ใช่แล้วครับ เดือนมีนาคมปี 2538 เราก็ได้มีผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเชิงพาณิชย์รายแรกของประเทศ ชื่อตรงตัวเลยครับว่า บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทย ซึ่งเป็นการร่วมมือกันของรัฐวิสาหกิจ 3 แห่ง เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนทั่วไป เริ่มเข้าถึงโลกออนไลน์ได้ แต่จุดที่ทำให้เรื่องราวมันพีคขึ้นมาจริง ๆ และเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เน็ตบ้านเราเร็วและถูกขนาดนี้ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า สงครามบรอดแบนด์ครับ ใช่เลยครับ การแข่งขันที่ดุเดือดเลือดพล่านระหว่างผู้ให้บริการนี่แหละ ที่เป็นตัวจุดระเบิดการปฏิวัติความเร็วครั้งใหญ่ของจริง เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ ย้อนไปแค่ช่วงต้นยุค 2000 เน็ตความเร็วแค่ 256 kbps เนี่ย เดือนหนึ่งจ่ายกัน 25,000 บาทนะครับ ตัดภาพมาปัจจุบันเราใช้เน็ตกันที่ความเร็ว 1 กิกะบิต คือเร็วกว่าเดิมเป็นพันๆเท่า แต่จ่ายกันแค่เดือนละไม่กี่ร้อยบาท มันคือการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย และทั้งหมดนี้ก็เพราะการแข่งขันในตลาดล้วนๆเลยครับ ถ้าจะให้ชี้ตัวจุดประกายเลยนะครับ ก็ต้องยกให้ปี 2545 ที่ TOT เปิดตัวแพ็กเกจบรอดแบนด์แบบไม่จำกัดในราคาที่คนทั่วไปเอื้อมถึงได้ อันนี้คือจุดที่ทำให้คนเริ่มติดเน็ตบ้านกันเยอะขึ้นมาก และพอมาปี 2552 3BB ก็ลงมาเล่นในตลาดด้วยโปรแรงๆ ราคาถูกลงไปอีก หลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นเลยครับ กลายเป็นสงครามราคาเต็มรูปแบบ ทุกเจ้าแข่งกัน up speed กันแบบไม่หยุดสุดท้ายผลประโยชน์ทั้งหมดก็ตกอยู่ที่คนใช้อย่างเราๆนี่แหละครับ แล้วพอเน็ตเร็วขึ้นและถูกลง แน่นอนว่าคนก็ใช้งานกันเยอะขึ้นแบบระเบิดระเบ้อเลยครับ ดูจากกราฟนี้สิครับ ปริมาณการใช้ข้อมูลระหว่างประเทศเนี่ย โห มันพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดดจริง ๆ จากแค่ 3 Gbps ในปี 2547 10 ปีต่อมากลายเป็นหลักพัน แล้วพอถึงปี 2564 นี่คือหมื่นกว่าเลยนะครับ สาเหตุก็เพราะไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไป ทั้งโซเชียลมีเดีย ทั้งสตรีมมิ่งต่างๆ ความต้องการที่มหาศาลนี่แหละครับ ที่ไปบีบให้โครงสร้างพื้นฐานต้องรีบพัฒนาตามให้ทัน ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้ข้อมูลมหาศาลพวกนี้มันวิ่งกันยังไง เบื้องหลังความเร็วสูงๆเนี่ย มันมีโครงสร้างพื้นฐานหน้าตาเป็นแบบไหน เรามาแง้มดูระบบที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของอินเทอร์เน็ตไทยกันหน่อยดีกว่าครับ การเดินทางของข้อมูลมันก็จะมีเป็น step step แบบนี้ครับ step แรกเลยก็คือ จากบ้านเราข้อมูลจะวิ่งผ่านสายไฟเบอร์ออปติกส์ที่เรียกว่า FTTX จากนั้นมันจะวิ่งไปที่ชุมสายในประเทศหรือ IX ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นสี่แยกใหญ่ คอยจัดการจราจรข้อมูลภายในประเทศ แล้วถ้าข้อมูลนั้นต้องส่งไปต่างประเทศล่ะ มันก็จะถูกส่งต่อไปยังด่านสุดท้ายครับ นั่นก็คือเกตเวย์ระหว่างประเทศ หรือ IIG ที่เป็นประตูเชื่อมไทยกับโลกอินเทอร์เน็ตทั้งใบ ถ้าจะให้อธิบายง่ายกว่านั้นอีกนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ ชุมสายในประเทศหรือ IX เนี่ย ก็เปรียบเหมือนสนามบินดอนเมืองครับ เป็นศูนย์กลางข้อมูลสำหรับ flight ในประเทศทำให้การเปิดเว็บไทยมันเร็วปรืด ส่วนเกตเวย์ระหว่างประเทศหรือ IIG ก็คือสนามบินสุวรรณภูมิครับ เป็นประตูสู่นานาชาติสำหรับข้อมูลที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ การมี 2 ระบบนี้แยกกันนี่แหละครับ ที่ช่วยให้การจัดการข้อมูลมันมีประสิทธิภาพสุดๆ และนี่ก็คือหน้าตาของผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดบ้านเราครับ เจ้าหลักๆ เหล่านี้แหละครับ ที่เป็นคนลงทุนมหาศาล ลากสายไฟเบอร์ไปทั่วประเทศ สร้างโครงข่ายทั้งหมดที่เราคุยกันมา และก็อย่างที่ย้ำไปครับ การแข่งขันอันดุเดือดของพวกเขานี่แหละ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เรามีวันนี้ วันที่เรามีเน็ตเร็วๆ แรงๆ ใช้กันในราคาที่สบายกระเป๋า เอาล่ะ พอเราแก้ปัญหาเรื่องความเร็วได้แล้ว จนกลายเป็นหนึ่งในผู้นำของโลก คำถามคือ แล้วตอนนี้สถานการณ์อินเทอร์เน็ตบ้านเราเป็นยังไง มันมีแค่ด้านดีๆ อย่างเดียวหรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วมันยังมีความท้าทายอื่นๆ ซ่อนอยู่ ในแง่ของการเข้าถึงเนี่ยต้องบอกว่าเราทำได้ดีมากเลยนะครับ ข้อมูลจากปี 2564 บอกว่าคนไทยถึง 85%ใช้งานอินเทอร์เน็ตกันแล้ว ตัวเลขเนี้ยมันบอกว่าอินเทอร์เน็ตในวันนี้ไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานไปแล้ว เหมือนไฟฟ้า เหมือนน้ำประปาเลยล่ะครับ แต่ในขณะที่การเข้าถึงนั้นกว้างขวาง ก็มีอีกด้านหนึ่งที่ต้องมองควบคู่กันไปครับ นั่นคือเรื่องของเสรีภาพในการแสดงออก รายงานจากองค์กรอย่าง Freedom House เขาก็จัดอันดับให้สถานะเสรีภาพทางอินเทอร์เน็ตของไทยเรา อยู่ในกลุ่มไม่เสรี ซึ่งก็สะท้อนว่ามันยังคงมีการจำกัดสิทธิ แล้วก็การเซ็นเซอร์เนื้อหาออนไลน์อยู่ และเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดขึ้นไปอีก มีข้อมูลที่เคยประเมินไว้นะครับว่าจำนวนเว็บไซต์ที่ถูกบล็อกโดยทางการเนี่ยมีมากกว่า 110,000 เว็บ ซึ่งตัวเลขนี้ก็ตอกย้ำให้เห็นว่าประเด็นเรื่องการควบคุมเนื้อหานี้ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่สำคัญมากๆ ในโลกอินเทอร์เน็ตของไทยเช่นกันค่ะ
สุดท้ายแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสำคัญสำหรับอนาคตครับ ในเมื่อวันนี้ ความเร็วอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักของเราอีกต่อไปแล้ว และบทต่อไปของอินเทอร์เน็ตไทยล่ะ จะเป็นอย่างไร เราจะสร้างสมดุลระหว่างการเข้าถึงที่ทั่วถึง เสรีภาพในการแสดงออก และการผลักดันนวัตกรรมใหม่ๆ ให้เดินไปข้างหน้าพร้อมกันได้อย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่ที่รอเราอยู่ในยุคต่อไปครับ